เอาฮัลโหลสิ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษ by นิสานะคะ มาทานมื้อเที่ยงด้วยกันกับทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางคนอาจจะงงๆ เอ๊ะบ้านนี้ทานแต่มื้อเที่ยงเหรอ <laughs> คือตอนเช้าเราต่างคนต่างกินนะคะ คือบางวันก็ไม่ได้กินอาหารเช้านะคะ ทุกคนก็จะเน้นหลักๆก็คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นค่ะ <laughs> มีฝรั่งเขาอยากทะเขาอยากเออทำคลิป <laughs> สามีเขาอยากทำคลิป วันนี้มีเมนูไข่เจียวหมูสับค่ะทุกคนสีมันจะดูเข้มนะแต่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ได้ไหม้นะคะ ในกล้องอาจจะดูเข้มแต่ไม่ไหม้ไข่เจียวหมูสับค่ะ ไข่เจียวหมูสับใส่ใส่ต้นหอมซอย แล้วก็ใส่มะเขือเทศ แล้วก็มีลาบหมูค่ะ ใส่หนังเยอะๆเลยวันนี้อยากอยากกินค่ะ อยากกินแบบรสจัดๆเนี่ย แต่สามีก็มากินด้วย <laughs> มีผักสดด้วยนะคะทุกคนผักสดก็จะมีกะหล่ำนะคะ หัวหอมดองแล้วก็lettuce ผักสลัดกัน <laughs> slowly come down
Uh, hungry.
<laughs> หิวข้าวฝรั่งหิวข้าวค่ะทุกคนมาสอนฝรั่งให้เป็นไทยแล้ว Teach you to be Thai or อีสาน both นะ
Isan, me, Isan.
both both อีสาน and Thai เนาะ
Mm-hmm.
and ฝรั่ง <laughs> try this one gonna put more level level for spicy level <laughs> เพิ่มความเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนแต่ไม่เยอะค่ะ โอ้ยพูดไปก็น้ำลายไหลค่ะหิวข้าว ถ้าวันไหนไม่ได้กินอาหารไทยนี่สายอยู่ไม่ได้เลยนะทุกคน <laughs> อืมแซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่
What? Yeah, good.
Good <laughs> กินผักด้วยนะนี่ กินผักด้วย อืมขึ้นชื่อว่าอาหารไทยอาหารอีสานนะคะพี่น้อง กินย้ำได้ก็แซ่บ How is it?
Mm.
Not not too spicy, yeah.
Little bit.
Mm.
ฝรั่งที่ไม่เคยคนต่างชาติ เขาจะไม่ค่อยกินหนัง หนังหมูนะคะทุกคน เครื่องในสัตว์ก็ไม่ค่อยกิน แต่พอมีเมียไทยนี่ พากินทุกอย่าง <laughs> Pork skin, pig skin.
That's the spicy bit.
ฮะ More spicy.
Oh.
But I put less than uh, what I used to.
Mm.
Yeah, I want you to eat with me or you can eat with me sometime I cook. I know many time I cook you want to eat, want to try, but you see the color of it, you don't, you scare, so I do less the, put less the chili powder.
Those tomatoes.
Tomato where?
Scary ones.
<laughs> ทุก ครั้งเวลาสาทำกับข้าวนะคะทุกคน
Those loud ones.
แล้วก็เหลือไว้ในในหม้อในกระทะอะไรอย่างเงี้ย สามีมาเห็นเขาก็อยากกินอยากชิมอยากลองบางครั้งก็ลองชิมลองกินดูนะคะ ทุกคนเผ็ดแบบว่าโอ้โหหน้าแดงหูแดงไปเลย <laughs> อืม How is omelette?
Very nice, darling.
อืม Thai food, Thai omelette, you have to eat with rice. อืม Sunny. แดดออกค่ะทุกคน แต่ว่าหนาวมากๆเลยนะคะข้างนอก อืมลาบหมูสาใส่ปลาร้าด้วยนะคะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ อืมดูช้อนกินข้าวก่อนทุกคน This is spoon how we use always use when I was born in Thailand in the village. We use different spoon a long time ago. In the village we only use the spoon like this.
บอกสามีกับว่าตั้งแต่จำความได้โตมาก็เคยใช้แต่ช้อนแบบนี้นะคะทุกคน ตั้งแต่เด็ก อยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอก จะใช้แต่ช้อนแบบนี้ แต่ส่วนมากก็จะใช้มือกินข้าวนะคะ เพราะว่ากินข้าวเหนียวไม่ค่อยได้กินข้าวสวย ไม่ค่อยได้กินข้าวเจ้าค่ะ กินข้าวเหนียวเป็นหลักว่า <laughs> ว่า อ๋ออ่ะฝรั่งชอบไข่เจียวหมูสับ You like omelette with mint pork mince?
Very nice.
Pork mince or mince pork? How you call Mince pork.
Mint pork.
Pork mince.
Pork mint.
Pork mince หมูสับ
Minced pork.
No, pork mince.
Right.
What people call pork mince?
Well, we call it minced pork, honey.
Mince pork, you sure?
Mm.
On the package it say mince pork.
Yeah, hundred percent.
<laughs> เรียกอะไรก็เรียกเถอะ
Mm. Well, beef mince. Minced beef.
Beef mince. อืม
Not mince, not mint.
Mint M I N K ป่ะ M I N K
Mint. C.
C M I N C
M I N K is a little animal.
Mink.
M I N T is what you grow in the garden. And you have it on lamb.
Mint.
Mint, mint, mint.
วันนี้ลาบหมูนะคะทุกคน สาแอบใส่พริกเยอะนิดหนึ่ง อืมกินผักด้วย help yourself.
Mm, thank you.
ต้องกินกับพริกทอดอร่อยนะลาบหมูเนี่ย ถ้ามีพริกทอดด้วยก็จะอร่อย If have a deep fry or grill it grill it or frying uh, whole dry chili, it will be very tasty. เอาข้าวฝรั่งหมดแล้ว Have a little bit rice in the cooker.
I'm fine on rice, honey.
<laughs> แซ่บปะแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งจานเราพี่น้องเกลี้ยงเลย
Can't be bad. All gone.
อืม
Have we got anyone watching us?
หืมบ่มีไผเบิ่งแล้วตอนนี้ถ่ายวิดีโอเนาะ
Mm-hmm.
<laughs> อืม No one watching yet because we're taking video. We not live video.
We should do a live one. Me and you.
I hope
People can ask us questions.
you you want people to ask question do like a Q and A.
Uh.
Oh, I don't have much fan on YouTube channel.
Now we get some. Well, we get more.
My YouTube channel.
Maybe you put me on there, you might get a few more, honey.
My YouTube channel still not grow. We can do Q and A one day. We can sit down and do it. People can ask the question. Yes, we can answer. You can have it.
Oh, um,
Enjoy it.
yeah, a bit of lettuce, eh?
Mm.
What is called again?
What? Cabbage.
อืม
It's a sweetheart cabbage, isn't it?
Cabbage. อืมกะหล่ำรูปหัวใจค่ะทุกคน ถ้าเป็นกะหล่ำกลมกะหล่ำเบาหาซื้อยากมากเลยค่ะที่อังกฤษ ต้องไปซื้อที่ร้านแขก อืม อิ่มแล้ว สามีอิ่มแล้วค่ะ เพิ่นกินก่อนเพิ่นฝ่าวลายเพิ่นหิว Do you like uh pork skin?
Mm. Piggy wig.
Yeah, this is what we use for make um cracker, pork skin cracker.
Yeah.
Boil it, cut it to size and then dry it.
I've got. Very nice, honey.
Yeah.
Thank you very much. Thank you very big.
<laughs> My pleasure. You're welcome. You can join me every meal you want.
Yeah, bit my tongue.
Hmm?
Bit my tongue. Oh, bloody hell.
Mm? The video gone. Our video run to fourteen minutes.
What's it done?
fourteen, thirteen, fourteen. Mm. Yeah. Say thank you for for everyone watching the video.
Thank you for watching our video. If you'd like to subscribe, please subscribe. And if you'd like to give us a like, please give us a like.
ขอบคุณค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ Bye bye.
ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อนนะคะ
What? <clears throat>